สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ELDIY ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้เราจะพักเรื่องการซ่อมงานแล้วก็งาน ดี ไอ วาย นะครับมาดูเรื่องการเกษตรนิดนึงนะครับผมก็มาพักเบรกกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับผมวิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับในบ่อปูนนะครับแล้วก็จะให้มาดู พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับว่าจะมีขนาดประมาณไหนนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆว่าที่ผมเลี้ยงไว้หลังบ้านนะครับ เขาออกไข่เต็มไปหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ออกไข่เต็มไปหมดเลยนะครับผมผลผลิตค่อนข้างดีนะครับเพื่อนๆก็ช่วงนี้ก็ตลาดก็มาแรงนะครับมีการบริโภคหรือว่าความต้องการทางการตลาดสูงมากนะครับอันนี้ผมเลี้ยงไว้เพื่อบริโภคภายในบ้านนะครับเพื่อนๆไว้ในบ่อปูนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับจะตัวขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นบ่อที่เลี้ยงไว้นะครับหลังบ้านนะครับ ก็จะมีอยู่นี่นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนี่หนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับถ้าพ่อแม่พันธุ์ดีนะครับระบบน้ำดีนะครับผมเเขาจะขึ้นมาไข่ได้ตลอดทั้งปีนะครับเพื่อนๆก็ผมดูแล้วก็หลายๆที่นะครับก็สามารถเลี้ยงกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในวงบ่อปูนหรือว่าบ่อดินนะครับแต่นี่ผมทดลองเลี้ยงในบ่อปูนแล้วเขาก็ไข่เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพื่อนเห็นไหมครับอันนี้คือตัวพ่อแม่พันธุ์ของของผมที่เลี้ยงไว้นะครับเพื่อนตัวโตมากเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้คือหอยเชอรี่นะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ทั่วไปนะครับเพื่อนๆ โอ้โหอันนี้มาเกาะ ตรงนี้เต็มเลยนะครับเพื่อนดูนะครับ อันนี้ตัวโตมากเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้คือพ่อแม่พันธุ์นะครับมีเยอะมากเลยนะครับ ถ้าเรามี พ่อแม่พันธุ์แบบนี้นะครับเราก็สามารถ เก็บไข่หรือว่าเราก็สามารถขยายพันธุ์ได้ตลอดทั้งปีนะครับเพื่อน ก็ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการทำเกษตรพอเพียงนะครับผมแล้วก็เอาไว้กินในครอบครัวได้นะครับ บริโภคในครอบครัวได้ตัวนี้เป็นบ่อปลานะครับเพื่อนๆที่ผมเลี้ยงไว้แล้วก็มีกุ้งฝอยนะครับ ที่อยู่ในบ่อนะครับก็สามารถตักกินได้ตลอดนะครับ ระบบน้ำก็ผ่านกรองที่ทำเองนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมจะลองจับขึ้นมาดูนะครับว่าไซส์ขนาดของ พ่อแม่พันธุ์นะครับที่ผมเลี้ยงไว้จะประมาณไหนนะครับเพื่อนๆเขาไข่เยอะจริงๆนะครับตัวนี้นะครับไข่ได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ให้อาหารปลาทั่วไปนะครับเขาก็คงจะกินเศษอาหารปลาแล้วก็เป็นพวกผักนะครับที่เอาไว้บนบ่อนะครับก็จะมี เพิ่มให้บ้างนะครับ เป็นพวกผักพวกคะน้าเม็กซิโกอะไรพวกนี้นะครับผมก็เป็นผักที่พวกเขากินได้นะครับ พวกผักบุ้งนะครับ ผักตบนะครับ หรือว่าจอกแหนนะครับ ที่เอาใส่เข้าไปนะครับ แต่ที่สำคัญผมคิดว่าที่ทำให้เขาตัวโตแล้วก็ขยายพันธุ์ได้เร็วเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องระบบน้ำมากกว่านะครับ ถ้าน้ำไม่ขุ่นหรือว่าน้ำไม่เสียนะครับ ไม่มีกลิ่นเหม็น ผมคิดว่าเขาก็น่าจะขยายพันธุ์แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้ผมจะ เอาออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับผม ก็จะมีตัวโตบ้างตัวใหญ่บ้างนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เอามาแล้วก็ดูจากขนาดนะครับ แล้วก็ฝ่ามือเนี่ยก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะตัวเล็กเลยนะครับเพื่อนเห็นไหมครับ ก็ประมาณสักสี่ตัวน่าจะได้นะครับ ประมาณสี่ตัวโลนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณขีดกว่าสองขีดนะครับ เพื่อนๆตัวตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้ก็อายุประมาณสัก ปีกว่าๆแล้วนะครับ น่าจะประมาณปีกว่านะครับเพื่อนๆ ที่เอาไว้เนาะ ตัวโตมากนะครับ ตัวนี้ แต่เขาก็ไข่ตลอดนะครับเพื่อนๆ ก็ เห็นขึ้นมาไข่แบบบ่อยมากนะครับ พวกนี้นะครับ ตัวแม่พันธุ์ไซส์ขนาดนี้ก็ของผม จากในบ่อเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบกว่าตัวนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ก็สามารถเอาไปเลี้ยงได้นะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ก็มีคน มีความต้องการสูงนะครับ บริโภคกันเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็รังสรรค์เมนูออกมาได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับเพื่อนๆ ถ้าทำดีๆก็อร่อยมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัวตัวไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับไม้บรรทัดที่ผมมาตั้งทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ โอ้โห ตัวใหญ่มาก สามารถเลี้ยงได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ่อปูนบ่อดินนะครับเพื่อนๆ ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วก็ตัวโตนะครับ ขอแค่ดูเรื่องระดับในส่วนของคุณภาพของน้ำแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ โอเคเนาะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูในส่วนของตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับ หอยเชอรี่ตัวโตๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสายพันธุ์ดีๆนะครับ คุณภาพน้ำดีๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ในการทำคอนเทนต์แหวกแนวแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะได้ไม่เบื่อเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์วิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปคืนที่บ่อก่อนนะครับ จะสังเกตว่าเนื้อมันเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆดู โอ้โห แบบนี้ ทำเมนูอร่อยมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับเพื่อน อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย ไปแล้ว สวัสดีครับ